เหลือเชื่อครับทุกคนเหรียญสภาพสวยขนาดนี้นะครับผมพบเจอในระบบหมุนเวียนนะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเรา ติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงเหรียญเหรียญนี้นะครับซึ่งเหรียญเหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญที่ผมพบเจอในระบบหมุนเวียนนะครับก็คือไป ใช้เงินเนี่ยแหละนะครับใช้แบงค์แล้วแม่ค้าเนี่ยก็ทอนเป็นเหรียญเหรียญนี้มานะครับซึ่งสิ่งที่น่าแปลกใจของเหรียญเหรียญนี้นะครับไม่ใช่ปีพศนะครับหรือเป็นบล็อกหายากนะครับแต่เป็นสภาพของเหรียญนะครับ เพื่อนๆดูสภาพของเหรียญเหรียญนี้เห็นไหมครับ เหรียญเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่สภาพใหม่มากๆนะครับใหม่เหมือนเหรียญ UNC เลยนะครับเป็นเหรียญสภาพสวยมากๆนะครับคือ ถ้าผมไม่พบเจอในกระเป๋าตังค์ตัวเองเนี่ยก็คือผมก็คงคิดว่าเป็นเหรียญ UNC ไปแล้วนะครับแต่ว่าเหรียญเหรียญนี้เนี่ยผมพบเจอในกระเป๋าตังค์ของผมก็คือใช้เงินเนี่ยใช้แบงค์เนี่ยไปใช้จ่ายนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ทอนเป็นเหรียญออกมาพอเขาทอนเป็นเหรียญออกมาเนี่ยก็ได้เหรียญออกมาเป็นสภาพนี้เลยนะครับซึ่ง ความน่าแปลกของเหรียญนี้ไม่ใช่ปีนะครับไม่ใช่ปีพศหรือเป็นบล็อกหายากแต่เป็นสภาพของเหรียญนะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้าด้วยดีกว่านะครับ เห็นไหมครับเหรียญด้านหน้าก็มีความสวยงามเหมือนกันเห็นไหมครับ คือเหมือนเหรียญ UNC เลยอะครับพูดง่ายๆก็คือเหมือนเหรียญเหรียญนี้เนี่ยเพิ่งถูกแกะมาจากถุงของ ถุง UNC เสร็จแล้วก็นำมา ใช้ในระบบหมุนเวียนนะครับเหมือนใครบางคนเนี่ยเพิ่งจะแกะเหรียญนี้ออกมาจากถุงนะครับซึ่งโดยปกติเนี่ยอย่างเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ5บาทปี43ถูกไหมครับ ถ้าเราอยากได้เหรียญใหม่ๆเนี่ยเราก็ต้องไปที่กองกษาปณ์นะครับพอเราไปที่กองกษาปณ์เนี่ย เราก็ต้องเอาเงินของเราเนี่ยไปแลกกับกองกษาปณ์นะครับกองกษาปณ์เนี่ยก็จะให้เหรียญเรามา1ถุงนะครับจำนวนเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ก็คือ100เหรียญนะครับซึ่งในถุงนั้นเนี่ยเขาจะเรียกว่าถุงเหรียญ UNC นะครับหรือถุง UNC ซึ่ง ในถุงเหรียญ UNC เนี่ยจะเป็นเหรียญที่มีสภาพสวยๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ แต่ผมกลับพบเจอได้นะครับในระบบหมุนเวียนนะครับก็คือไปซื้ออาหารน่าจะซื้ออาหารนั่นแหละนะครับแล้วก็ได้เหรียญเหรียญนี้มาผมกำลังจะสื่ออะไรกำลังจะสื่อว่าเหรียญหายากเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่มีสภาพสวยมากๆหรือเป็นเหรียญที่ทางร้านประกาศรับซื้อไปนะครับก็คือเหรียญ5บาทปี46หรือเหรียญที่ มีสภาพสวยๆเนี่ยยังสามารถพบเจอได้จริงนะครับอย่างเหรียญ5บาทปี46เนี่ย FC ผมก็เป็นคนส่งมาขายนะครับเหรียญ5บาทปี 46 ที่ผมเอามาให้ดูในหลายๆคลิปเนี่ยไม่ใช่ผมพบเจอเองนะครับก็เป็น FC ทางบ้านนั่นแหละที่ส่งมาขายให้กับผมนะครับ คือเหรียญหายากพวกนี้ยังมีหมุนเวียนอยู่นะครับเพราะว่ามี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายคนนะครับบอกผมว่าพี่ครับ เหรียญที่พี่ประกาศรับซื้ออยู่ในมือนักสะสมกันหมดแล้วไม่จริงนะครับอย่างคุณให้ดูเหรียญ5ปี46ให้ทุกคนให้คุณทุกคนได้ดูนะครับเหรียญ5ปี46เหรียญนี้นะครับผมก็ซื้อมาจากพี่ๆ FC นะครับซึ่งผมก็ไม่ได้เป็นคนพบเจอพี่ๆ FC ผมเป็นคนพบเจอนะครับแล้วก็ส่งรูปมาทางร้านนะครับบอก เหรียญนี้ใช่ที่ทางร้านประกาศไหมก็ใช่นะครับแล้วก็ตกลงราคากันได้ก็เลยได้มานะครับคือเขาไปพบเจอตาม ระบบหมุนเวียนเหมือนกันนะครับอาจจะซื้ออาหารหรือซื้อกับข้าวหรือซื้ออะไรสักอย่างแล้วได้เหรียญนี้มานะครับแต่เหรียญ5บาทปี43เนี่ยอาจจะไม่ใช่เหรียญหายากยอดนิยมนะครับแต่ที่หายากของเหรียญนี้เนี่ยก็คือสภาพเหรียญนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเหรียญทุกปีพศนะครับที่ เป็นรุ่นเก่านะครับ ก็คือเหรียญทุกปีพศที่เป็นรุ่นเก่าเนี่ยก็คือ ตั้งแต่ปี49ลงไปเนี่ยเหรียญรุ่นเก่าๆเนี่ย ก็คือตั้งแต่49 48 47ไล่ลงไปเนี่ยถ้าเป็นสภาพสวยมากๆหรือเป็นเหรียญ UNC นะครับก็จะมีราคาเกินหน้าเหรียญขึ้นอยู่กับว่าผู้ซื้อและผู้ขายเนี่ยตกลงราคากันนะครับราคาเนี่ยจะอยู่ที่หลัก 10 ไปจนถึงหลักร้อยนะครับขึ้นอยู่กับผู้ซื้อผู้ขายตกลงกันอย่างเหรียญ5ปี43เหรียญนี้เนี่ยถ้าสภาพสวยๆแบบนี้เนี่ยราคาซื้อขายอยู่ที่หลัก10ไปจนถึงหลักร้อยนะครับขึ้นอยู่กับการตกลงกันซึ่งผมกำลังจะสื่ออะไรในคลิปนี้ผมกำลังจะสื่อว่าเหรียญหายากเนี่ยปัจจุบันยังมีหลุดยังมีพบเจออยู่นะครับในระบบหมุนเวียนไม่ว่าจะเป็นเราไปซื้ออาหารซื้อกับข้าวซื้อ เครื่องดื่มต่างๆหรือว่าขึ้นรถลงเรือได้รับเงินทอนมาจากห้างสรรพสินค้าแอปส่งอาหาร 108,900 เหรียญพวกนี้ยังมีหลุดอยู่นะครับหลายคนอย่าเพิ่งสิ้นหวังอย่าท้อแท้อย่าหมดกำลังใจนะครับเวลาคุณเจอเหรียญเนี่ยคุณดูก่อนใช้นะครับใครที่เป็น FC ช่องผมคุณได้เปรียบอยู่แล้ว หลายคนเนี่ยอาจจะบอกว่า FC ช่องผมเนี่ยก็เป็นแสนนะครับใช่ครับแต่ว่าคุณอย่าลืมนะว่าคนในประเทศไทยเนี่ยมี70กว่าล้านคนนะครับฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่เหรียญหายากจะหลุดเข้ามาในระบบหมุนเวียนเนี่ยปัจจุบันยังมีอยู่นะครับอย่างเหรียญ5ปี46เนี่ยเจอบ่อยสุดละนะครับก็ยังมีอยู่นะครับเหรียญ5ปี46ก็ยังสามารถพบเจอได้ในระบบหมุนเวียนจริงๆนะครับหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยช่องซื้อขายเหรียญต่างๆเนี่ยบางช่องก็มี FC เยอะแยะนะครับผมไม่เถียงนะครับเรื่อง FC เยอะไม่เยอะนะครับแต่ว่า เอาจริงๆคือคนไทยมี77ล้านคนอย่างเงี้ย ยังไงก็ไม่มีทางรู้กันหมดทุกคนนะครับฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่เหรียญหายากมีราคาจะหลุดออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญสภาพ สวยๆแบบนี้นะครับหรือ เหรียญที่หายากแบบด้วยปีพศนะครับหรืออย่างพวกเหรียญพระเศียรตรงอะไรพวกนี้นะครับผมเชื่อว่ายังไงก็ยังมีหลุดออกมาอยู่แล้วนะครับขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆเป็นคนเจอหรือเปล่านะครับหรือคนอื่นเจอถ้าคนอื่นเจอคนอื่นก็ได้เงินนะครับถ้าเราเจอเนี่ยเราก็ได้เงินฉะนั้นนะครับผมจะบอกให้นะครับพวก เหรียญหายากอย่างขออนุญาตนะครับ เหรียญพระเศียรตรงแบบนี้นะครับ เนี่ยอย่างเหรียญพระเศียรตรงแบบนี้เนี่ย อันนี้ FC ผมก็เป็นคนพบเจอนะครับแล้วก็ส่งมานะครับแล้วก็ตกลงราคากันได้ก็ได้มานะครับซื้อขายกันตามนั้นนะครับผมจะบอกว่าเหรียญหายากเนี่ยปัจจุบันยังสามารถพบเจอได้จริงๆนะครับหากเพื่อนๆไม่ท้อลองดูไปเรื่อยๆสักวันเพื่อนๆก็จะต้องเจอนะครับบางทีเราอาจจะเจอเหรียญหายากแบบสภาพสวย UNC นะครับบางคนอาจจะเจอเหรียญหายากแบบ ปีพศ บางคนอาจจะเจอเหรียญบล็อกหายากอย่างบล็อกพระเศียรตรงอะไรแบบนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยก็เราอย่าเพิ่งท้อนะครับลองหากันไปเรื่อยๆนะครับก็ถ้าใครไม่อยากพลาดข้อมูลเหรียญเนี่ยก็ติดตาม Facebook Fanpage นะครับ เมตตามหามงคลแล้วก็ YouTube เมตตามหามงคลเอาไว้นะครับรับรองว่าคุณมีโอกาสเจอแน่นอนนะครับแต่ว่าเมื่อไหร่เท่านั้นเองก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ